น้ำท่อม
ขาย 120 เซเว่นขาย 100 100 เดียว 100 เดียว
รสชาติเป็นยังไงครับ รสชาติ
เอา
หวานบ่ครับ
แซ่บ บ่หวานหรอก แซ่บ เอาแซ่บดีกว่า แซ่บ สุดยอดเลย
กินไหม กินไหม 2-3 บาท ครับ มาเซ็กกิน
เมา
น้ำท่อมครับ เมาไม่เมาไม่รู้
ใส่น้ำยา
ไม่ให้อยู่นะ
ผู้เสียสละของเงินวันนี้
หม้อสาว
คนถนน เฮ้ย สุดยอดเลย สุดยอด
ขอบคุณแล้ว
อายุ 22 ปี บ้านเป้าไร่หมู่ 2 ตำบลเป้าไร่ ขอบคุณค่ะ
เย็นพ่อ เย็นพ่อ